มาพูดคุยกันต่อในช่วงของสน.คลายทุกข์อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะคะว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลในฐานะคนไข้แต่ว่าไปพบเจอรูปของตัวเองติดอยู่หน้าคลินิกในการโฆษณาสรรพคุณความสามารถในการรักษาเนี่ย
ครับ
เราจะรู้สึกอย่างไรและสิทธิ์ตรงนี้เราสามารถพิทักษ์มันได้อย่างไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมรายการของเรานะคะเนื่องจากเป็นเรื่องกับการรักษาพยาบาลเนี่ยก็เป็นข้อมูลการเจ็บป่วย
ครับ
นะคะบางทีมันก็ควรต้องเป็นความลับเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าวันนี้เนี่ยน้องเขาบอกว่ายินดีที่จะมาเปิดเผยแล้วก็ร่วมแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เพราะอยากจะให้ข้อมูลเป็นความรู้กับการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะก็ถือว่าจะไปพูดคุยกับน้องเขาแต่ขออนุญาตเรียกเป็นนามสมมุติ
ครับ อืม ครับ
ว่าน้องเอนะคะสวัสดีค่ะน้องเอ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก่อนอื่นอยากให้น้องเอช่วยเล่าข้อมูลให้ฟังนิดนึงว่าตอนนั้นเราเป็นอะไรแล้วก็ไปหาหมอด้วยเรื่องอะไรค่ะ
ตอนนั้น acne scar ค่ะเป็นแผลเป็นลักษณะเกิดสิวแล้วก็คือเป็นหลุมสิวก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
คุณหมอก็ให้การรักษาในลักษณะที่คือโดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะทำเลเซอร์แต่คุณหมอมองว่าเราจะต้องไม่มีสิวเลยไม่มีสิวขึ้นอีกซึ่งเราจะรู้ผู้หญิงเนี่ยเวลา
ครับ อ๋อ
ช่วงก่อนช่วงนั้นของเดือนก็จะมีสิวเป็นเรื่องปกติซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่มีสิวขึ้นอีกคุณหมอก็จะรักษาด้วยการให้ยาทา3 เดือนแล้วก็ไปเจออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ยาทาอย่างนี้วนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แนวทางที่เราอยากจะรักษาอยากที่จะได้รับอะค่ะก็เลย เปลี่ยนไปรักษาที่สถาบันอื่น
อื่น
ค่ะ
ค่ะ
คือเรารักษาแล้วไม่โอเคถูกไหมครับ
เรารู้สึกไม่พอใจดีกว่า
ไม่พอใจนะครับ
ตอนนั้นเราใช้ระยะเวลาในการรักษายาวนานไหมคะ
ประมาณ2 ปีค่ะ
อ๋อ <coughs> กับคุณหมอท่านนี้นะครับ
กับคุณหมอท่านนี้ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเราไปทราบได้ยังไงว่ามีภาพของตัวเองเลยเนี่ยติดอยู่ที่หน้าคลินิกค่ะซึ่งก็คนละที่กันเลยใช่ไหมคะ
คนละที่กันค่ะก็ คือมีพี่ เพื่อนของพี่อะค่ะซึ่ง ไม่ได้สนิทกันเจอกันหน้ากันประมาณ 2-3 ครั้งเขาก็มาถามว่าทำไมถึงมีรูปเราอยู่ที่หน้าคลินิกตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราที่งงคือว่า เขาเจอหน้าเราแค่ 2-3 ครั้งทำไมถึงจำได้
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็คิดว่าอาจจะเข้าใจผิดหลังจากนั้นมามีเพื่อนมาบอกว่า เห็นเหมือนกัน
อืม
อยู่คลินิกนี้แล้วก็คือเป็นคลินิกที่เดียวกันที่
ครับ
ค่ะ
เพื่อนของพี่บอกเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละสองเสียงแล้วที่มีความคิดเห็นตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปดูด้วยตัวเองแล้วก็ใช่เราจริงๆค่ะ
ค่ะ
ครับแวบแรกรู้สึกไงครับว่าเห็นภาพเราเองเนี่ยครับ
รู้สึกอายก่อนค่ะ <laughs> แล้วก็รู้สึกผิดเสียความรู้สึกมากกว่าเรา
ครับ
เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรารักษากับใครบ้างใครที่จะมีรูปเราอยู่บ้างแล้วก็
ค่ะ
รู้แน่ว่าเป็นคุณหมอเราก็รู้สึกเสียความรู้สึกแล้วก็ ไม่อยากให้เป็นคนคนนี้ที่กระทำแบบนี้ค่ะ
ผมขอย้อนถามนะครับคือแพทย์คนที่ตรวจรักษาเรากับเจ้าของคลินิกคนนี้คือคนเดียวกันถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณหมอที่รักษาเป็น หนึ่งในแพทย์ในคลินิกนี้เป็นของคุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณหมอค่ะ
อ๋อครับมีความเชื่อมโยงตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าทีนี้ตอนที่เราไปเห็นภาพเนี่ยคือเราสิ้นสุดการรักษากับที่โรงพยาบาลนั้นแล้วใช่ไหมคะ
สิ้นสุดไปสักพักใหญ่แล้วค่ะ
ซึ่งก็คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้โอเคด้วย
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้สามารถรักษาหายได้ใช่ไหมคะ
ปัญหาที่เป็นเนี่ยต้องใช้ ระยะการรักษาต่อเนื่องยาวนานค่ะแล้วก็มันไม่เห็นผลที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนที่อย่างที่เราต้องการแล้ว
ครับ
มันมีเหตุผลมา support ตรงที่พอเราเปลี่ยนสถานที่รักษาแล้ว คุณหมอเต็มที่คุณหมอดูแลแล้วมันเห็นผลชัดเจนว่ามันดีขึ้นเป็นแนวทางที่เราอยากจะให้เป็นแต่แรกอะค่ะ
ค่ะ
ครับเบื้องต้นมีการไปสอบถามทางคลินิกไหมครับว่าทำไมทำอย่างนี้กับเราครับ
ไม่เลยค่ะไม่
ครับ
คือเรารู้สึกว่า เขาก็เป็นคุณหมอแล้วก็เป็นถึงระดับอาจารย์น่าจะคิดแล้ว ถึงได้ทำอย่างนี้หรือเปล่าเราไม่รู้จะใช้คำเหตุคำถามอะไรไปถามอะค่ะ
ครับ
แต่คือจริงๆลึกๆเราก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นคือไม่น่าจะทำโดยที่ไม่ถามเราก่อน
ใช่ค่ะมัน
ครับ
ไม่จริงๆแล้ว
ใช่ไหมคะ
คือถ้าถามหรือขอเราก็จะอาจจะโอเคก็ได้นะคะเพราะว่าเขาก็จะรักษาเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับคือเราต้องการให้เอาภาพออกหรือให้ชดใช้เป็นเงินอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เอาภาพออกคุณเอาออกไปแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เอาออกไปแล้วด้วย
เอาออกไปแล้วค่ะ
นะครับ ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งเบื้องต้นนะคะที่ฟังจากน้องเอลองไปสอบถามนะคะจากทางด้านของผู้เชี่ยวชาญกันบ้างซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านคือนายแพทย์เกรียงอัศวรุ่งนิรันดร์ค่ะกรรมการแพทยสภาแล้วก็ผู้ช่วยเลขาธิการแพทยสภาในด้านกฎหมายด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคุณหมอกับการเอาข้อมูลของคนไข้ก็คืออย่างเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นภาพของเขาเลยนะคะจากการที่รักษาพยาบาลเนี่ยเอาไปเปิดเผยในลักษณะแบบนี้ที่ไม่ได้อนุญาตมาก่อนถือว่าเป็นความผิดถูกไหมคะ
ครับ ทีนี้ภาพที่เห็นเนี่ย สื่อไปไหมฮะว่าเป็นการโปรโมท
ค่ะ
เชิงโฆษณาพูดตรงๆ
แน่นอนนะคะเพราะว่าสมมุติว่าถ้าดิฉันมีปัญหาแบบนี้แล้วไปเห็นภาพอย่างนี้ว่าอุ๊ยที่นี่รักษาได้เหรอดิฉันก็ต้องอยากไปอยู่แล้วอะค่ะ
คือ วิญญูชนคือสามัญชนเห็นแล้วมันสื่อไปทางนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคฮะมันก็จะตกประเด็นผมจะพูดในส่วนของกฎหมายของแพทยสภานะเพราะว่าถ้าไม่มีภาพเปรียบเทียบ
ค่ะ
ตรงพรบสถานพยาบาลที่ประกาศของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้าเกี่ยวข้องเท่าไหร่ ในส่วนของแพทยสภาในข้อบังคับเรื่องเกี่ยวกับจริยธรรมการประกอบวิชาชีพนะฮะ หมวด3นะฮะในเรื่องจริยธรรมหมวด3การประกอบวิชาชีพเรื่องการโฆษณา ข้อ8เนี่ย คือตัวเองโฆษณาใช้หรือจ้างวานให้คนโฆษณาเนี่ยเพื่อให้เป็นการแสดงว่า แสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพของแพทย์ท่านนั้นเนี่ยมันผิดข้อ8อยู่แล้วแต่ข้อที่ร้ายแรงกว่านั้นผมว่าน่าจะเป็นข้อเปิดเผยความลับ
อืม
อืมครับ
เพราะว่าในข้อ27เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับหมวดการประกอบวิชาชีพเวชกรรมทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีข้อ27ว่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมต้องไม่เปิดเผยความลับของผู้ป่วย
อืม
หรือผู้ที่เสียชีวิตแล้วซึ่งตนทราบมาจากการประกอบวิชาชีพคือมันจะล้อคล้ายๆกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 323
ค่ะ
ครับ
คือเป็นข้อมูลที่ได้จากการประกอบวิชาชีพ
อืม
ตรงนั้นห้ามเปิดเผย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะล้อคล้ายๆกันคือข้อ27เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยหลุดจากข้อหนึ่งก็ไม่ใช่ก็จะโดนอีกข้อหนึ่งนะฮะมันจะเป็นข้อ8ถ้าไม่สื่อไปทางโฆษณามันก็จะโดนข้อ
ค่ะ
27 เรื่องเปิดเผยความลับและอีก
ครับ
อืม
ข้อหนึ่งหมอท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลบอกเป็นเจ้าของคลินิกหรือเปล่า
คุณพ่อเป็นเจ้าของค่ะ
มีความเชื่อมโยงค่ะคุณพ่อ
ไม่คุณพ่อเป็นไม่ได้ฮะต้องเป็นหมอเป็นผู้ดำเนินการ
คุณพ่อเป็นหมอค่ะ
คุณพ่อก็เป็นหมอด้วยครับ
พี่ชายก็เป็นหมอค่ะ
เป็นหมอนะฮะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้น
เป็นธุรกิจครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะผิดข้อ36เข้าไปด้วยเด็ก
ค่ะ
ครับ
ผู้ประกอบวิชาชีพเป็นงานที่เป็นผู้ดำเนินการเนี่ยคือเจ้าของคลินิก
ครับ
นะ
ค่ะ
หรือยินยอมให้ผู้อื่นโฆษณาหรือตนเองโฆษณาว่าดำเนินการข้อ1โฆษณาสถานพยาบาลในโอ้อวดการประกอบวิชาชีพเวชกรรม
อา
ท่านครับในกรณีอื่นอย่างเช่นประชาชนเนี่ยถ้าต้องการที่จะร้องเรียนเนี่ยเราสามารถที่จะร้องเรียนด้วยวิธีการอย่างไรบ้างครับ
ส่งเรื่อง
ไปร้องเรียนแจ้งเรื่องไปที่แพทยสภาเลยครับ
อา
ครับ
ทำเรื่องไปที่แพทยสภาบอกว่าเรารับทราบเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่แล้ว
ทำเป็นเอกสารไปเลยนะครับ ครับ
ที่เห็นเนี่ย แต่ทีนี้ปัญหาว่าภาพถูกเก็บไปแล้วเนี่ยดิ
อืม
เรามีถ่ายกันไว้ครับถ้ามี
ถ้ามีถ่ายกันไว้ก็เอาภาพนั้นประกอบ
มีหลักฐานนะคะ
หลักฐานไว้ครับ
เข้าไปด้วย
ค่ะก็สามารถแนบเรื่องไปได้
คือ อย่างนี้ฮะในเชิงโฆษณาเนี่ย
ค่ะ
องค์ประกอบของการ เอาผิดของโฆษณามันต้องมีภาพ
อา
หรือเสียง หรืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่สื่อไปทางนู้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแค่มาพูดเฉยๆเราก็รับฟังไม่ได้รับฟังได้ก็ต้องมีหลักฐานประกอบว่าต้องมีภาพให้
ค่ะ
ครับ
เห็น
ได้ค่ะคุณหมอครับวันนี้โอ้โฮเวลานี่เหลือน้อยมากเลยนะคะจริงๆก็เดี๋ยวยังไงตรงนี้
ครับ ครับ
ก็
เนี่ย
ท่านก็กรุณาทำเรื่องเข้ามาเลยสิครับ
ก็
ครับ
ได้เลยค่ะก็จะส่งเรื่อง
ครับ
ย้ายขาอายุความนะฮะ
ไป ค่ะก็จะส่งเรื่องไปที่แพทยสภานะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะคุณหมอนะคุณหมอเกรียงอัศวรุ่งนิรันดร์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะเบื้องต้นนี้ก็ต้องฝากไปทางน้องเอนะคะยังไงก็ตามจะมีทีมงานของเราเนี่ย
ครับ
ช่วยประสานให้ถึงในการทำหนังสือร้องเรียนไปนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจจากกบข.ให้ติดตามกันสักครู่เดียวค่ะ
ครับผม